สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee's Fashion นะคะ ซึ่งเป็นช่องแห่งการแบ่งปันความรู้เรื่องการตัดเย็บเสื้อผ้า แล้วก็การสร้างแพทเทิร์นนะคะ คลิปนี้มาสร้างแบบกางเกงขายาว เป็นกางเกงขาบาน มีเกล็ดหน้าเกล็ดหลัง ซึ่งจะทำไซส์ L มาตรฐานค่ะ รอบเอว 75 เซนติเมตร รอบสะโพก 100 ความยาว 97 เซนติเมตร จะใส่ขอบเอวนะคะ ใส่ซิปด้านข้างหรือว่าด้านหลังก็ได้ค่ะ จะทำชิ้นหน้ากับชิ้นหลังอยู่ในแผ่นเดียวกันค่ะ เตรียมกระดาษมา1แผ่นนะคะ จากด้านบนให้วัดลงมา1ไม้บรรทัด ตีเส้นเลยค่ะ ชิดริมกระดาษให้วัดเข้าไป 15 เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นวัดเป็นความยาวกางเกงค่ะ สมมุติที่ 97 เซนติเมตร ต่อไปก็มาหาเส้นเป้าลึกกันค่ะ เส้นเป้าลึกหาได้จากรอบสะโพก 100 หารด้วย 4 หารได้เท่าไหร่ให้บวก 4 ก็จะเท่ากับ 29 ซึ่งถ้าใครจะใช้ที่ 29 ก็ได้ค่ะ เป้าจะไม่กระชับ แต่ว่าถ้าต้องการให้กระชับก็ลดลงนิดหน่อยนะคะ อาจจะ 28 หรือ 28 ครึ่ง จะกำหนดที่ 28 ครึ่งนะคะ ด้านนี้ก็ 28 ครึ่ง ซึ่งจะเป็นสูตรวิธีการหาเส้นเป้าลึกโดยทั่วๆไปค่ะ จากเส้นเอวก็วัดลงมานะคะ 20 เซนติเมตรจะเป็นเส้นสะโพก ตีเส้นเลยค่ะ ต่อไปก็มาหาเส้นเป้ายื่นชิ้นหน้า เส้นเป้ายื่นชิ้นหน้าหาได้จากรอบสะโพก 100 หารด้วย 20 จะเท่ากับ 5 ซึ่งถ้าใครต้องการสวมใส่สบายๆก็ใช้ที่ 5 เซนติเมตร แต่ถ้าต้องการให้กระชับขึ้นนิดหน่อยก็ใช้ที่ 4 ครึ่งนะคะ ก็กำหนดที่ 4 ครึ่ง แล้วก็จากมุมฉากวางไม้บรรทัด 45 องศา กำหนดจุดโค้งเป้ายื่น 2.5 เซนติเมตร จากเส้นเอวก็วัดเข้า 1 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกับเส้นสะโพก แล้วก็จากเส้นเป้ายื่นชิ้นหน้า ตีเส้นขนานไปที่ชายกางเกงค่ะ ชายกางเกงให้เก็บเข้า 1.5 นะคะ ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ต่อไปก็มาหาความกว้างของสะโพก เส้นสะโพก 100 บวกเผื่อหลวม 2 เซนติเมตร หารด้วย 4 ก็จะเท่ากับ 25.5 จากเส้นสะโพก จากจุดนี้นะคะ ก็วัดออกไป 25.5 แล้วก็จากเส้นนอกนะคะ ก็วัดออกไป 25.5 ชายกางเกง ก็วัดจากเส้นนี้นะคะ 25.5 จากเส้นเอว เส้นสะโพกก็ตีเส้นขนานไปที่ชายกางเกง ต่อไปก็หารอบเอวกันค่ะ รอบเอว 75 หารด้วย 4 บวก 4 คือกริด 2 กริดก็จะเท่ากับ 22.75 จากเส้นด้านในก็วัดออกไป 22.75 กำหนดจุดไว้ค่ะ แล้วก็โค้งเส้นเอวกับเส้นสะโพกให้เส้นกลืนกันค่ะ จากเส้นในนะคะ วัดออกไป 6.5 เกล็ดแรก 2 เซนติเมตร แล้วก็แบ่งครึ่ง เกล็ดห่างกัน 3.5 เกล็ดที่ 2 เกล็ดกว้าง 2 เซนติเมตร แบ่งครึ่ง เกล็ดแรกยาว 11 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ เกล็ดที่ 2 เกล็ดยาว 10 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ต่อไปก็มาทำชิ้นหลังนะคะ จะทำต่อจากชิ้นหน้าเลยค่ะ ชิ้นหลังเป้ายื่น จะอีกเท่าหนึ่งของชิ้นหน้านะคะ ถ้าชิ้นหน้า 4.5 ชิ้นหลังก็วัดออกมาจากจุดนี้นะคะ 9 เซนติเมตร จะใช้สีน้ำเงินนะคะชิ้นหลัง แล้วก็ตีเส้นขนานมาที่ชายกางเกง ชิ้นหลังให้กริบปลายขา 2 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ เส้นเป้ายื่นชิ้นหลังให้วัดลงครึ่งเซนติเมตร ชิ้นหลังจะโค้งเป้ายื่น 3 เซนติเมตร จุดนี้ครึ่งเซนติเมตร แล้วก็โค้งเส้นให้เส้นกลืนกันให้สวยงามค่ะ มาที่ เส้นสะโพก ให้เส้นกลืนกันค่ะ แล้วก็จากจุดนี้นะคะ ให้วัดเข้า 3.5 เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกับเส้นสะโพก ให้เส้นเชื่อมกับเส้นเป้ายื่นชิ้นหลังค่ะ แล้วก็จากจุดนี้นะคะ ชิ้นหลังวัดขึ้น 2 เซนติเมตร แล้วก็วัดเส้นเอวเท่ากับชิ้นหน้าคือ 22.75 เลยกรอบไปนิดหนึ่งนะคะ ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ส่วนสะโพกชิ้นหลัง ให้บวกเพิ่มนะคะ ชิ้นหน้า 25.5 ชิ้นหลังบวก1เซนติเมตร ก็เท่ากับ 26.5 ตีเส้นออกไปค่ะ แล้วก็โค้งเส้นเอวกับเส้นสะโพก จากเส้นสะโพกก็ตีเส้นลงไปที่ชายกางเกงค่ะ ในส่วนของสะโพกในส่วนนี้ ให้เส้นกลืนกันให้สวยงามนะคะ ต่อไปก็มาทำเกล็ดกันค่ะ จากจุดนี้นะคะ วัดเข้าไป7เซนติเมตร เกล็ดแรก2เซนติเมตร แบ่งครึ่ง เกล็ดแรกยาว12เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ เกล็ดห่าง 3.5 กว้าง2เซนติเมตร แบ่งครึ่ง เกล็ดยาว11เซนติเมตร ชิ้นหน้าจะเป็นปากกาสีดำ ชิ้นหลังจะเป็นปากกาสีน้ำเงินนะคะ ก็ให้กดรอยแยกเป็นชิ้นหน้าชิ้นหลังออกมานะคะ จะได้ดูง่าย เวลาวางผ้าชิ้นหน้าก็วาง2ชิ้น ตามยาวผ้าเผื่อเย็บโดยรอบ ชิ้นหลังก็วาง2ชิ้น เผื่อเย็บโดยรอบค่ะ ในส่วนของขอบเอว ก็วัดเป็นความยาวนะคะ 75 เซนติเมตร ความกว้าง 2.5 หรือว่า3 เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ให้เผื่อติดตะขอสัก2เซนติเมตร จะเป็นขอบเอวตรงๆนะคะ ส่วนนี้ที่วัดลงมาครึ่งเซนติเมตร ชายขากางเกงชิ้นหลังก็ปรับนิดหนึ่งนะคะ ก็วัดลงครึ่งเซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นใหม่ค่ะ รายละเอียดจะเขียนไว้ใต้คลิปนะคะ คลิปนี้ถ้าชอบใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้เจอกันคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ